สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross เซนล็อก Purify Premium แปรงสีฟัน Systema Soft and Slim กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ช่วงนี้เราจะพาไปพูดคุยกับสุดยอดพิธีกรระดับตำนาน เส้นทางพิธีกรของเขาจะเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับ
มาแล้วค่ะแหม The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบวันนี้เจอกับรถเมล์แน่นอนค่ะช่วงคุยติดโบของเราในวันนี้ ต้องดูก่อนว่า คนที่คู่ควรกับการติดโบของเราวันนี้คือใครภารกิจมา ซิสเทมมาส่งภารกิจของเราในวันนี้นะคะคือติดโบให้กับสุดยอดพิธีกรระดับตำนานเขาบอกกันว่าเป็นพิธีกรดังๆแถวหน้าของเมืองไทยยกให้เป็นปรมาจารย์ประสบการณ์คร่ำหวอดในวงการกว่าสามสิบแปดปีสามสิบแปดปี <gasps> ใครกันนะ วันนี้เนี่ยเหมาะเหม่งมากค่ะเรามาที่สตูดิโอกำลังมีการถ่ายทำรายการที่นี่จะให้ไปคนเดียวก็ดูกระไรอยู่เพราะคนเยอะน่าจะบุกเบื้องลึกเบื้องหลังแบบเข้าไม่ถึงเท่าไหร่หาตัวช่วยดีกว่าค่ะ โอ้ยคนนี้น่าจะเหมาะเหม็งเราหาคนกันเองสวัสดีค่ะพี่นวัดพี่ก๊อฟพี่อ้อ
อุ้ยตาย สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
แม่ค้าร้านไหนฮะแม่ค้าร้านไหน
พามา
ช่วงนี้กำลังหิว
โอ้โห
โอ้ยมาที่นี่เหมาะอาหารการกินดีดีแหมเราเนี่ย
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเร็วๆพวกเรา
อ๋อไหนนะคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยภารกิจของเราบอกมาว่าเราจะต้องหาปรมาจารย์
สวัสดีครับ
ฮะ
ทางด้านพิธีกรของเมืองไทย
โอ้
อ่า
ซึ่งแบบคร่ำหวอดในวงการมาสามสิบแปดปี
ปรมาจารย์
โอ้โห
เอ่อทำไมพี่สองคนดูรักๆสามคนดูรักๆเกิดอะไรกันขึ้น
ว้า โอ
คือถ้าถ้ารุ่นนั้นเนี่ยต้องอีกคนหนึ่ง
้
ของเรานี่สองกล้องนี่ยังหันแล้วหันอีกของเขานี่สามสิบแปดกล้องนี่บอกเลยว่ารับได้ทุกกล้องรับได้ทุกกล้อง
อืม
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โห
ใช่ พิธีกรคนนี้เนี่ยคอเขาเป็นล็อกๆเลยนะสวัสดีครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งแล้วฮะแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราเรียกว่าเป็นคนโอ้ยเลยนะ
นี่ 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 นี่
เหรอโอ้โห
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่เขาออกมาจริงๆก็จะยุ่งกันหมด
อยากรู้เทคนิค
คนนี้ประสบการณ์สี่สิบอัพ
จากการเข้ามาในที่นี้เราคาดเดาว่าวันนี้เราน่าจะมาที่รายการของครัวคุณต๋อย
ครับเออ
ต้องครับ
ดังนั้นพิธีกรที่ว่านั้นคืออาต๋อยไตรภพลิมพัฒน์ถูกต้องไหมคะ
เออ ถูกต้องครับ
อยู่ไหนคะ
ไปหาในห้องไหม
อ๋อได้ได้ได้งั้นไปหาที่ห้องก็ได้
ได้ไหมไปหาในห้องดีกว่าจะได้ดูที่ว่าเอออาการที่ยังไม่ทำงานเป็นยังไงไป
งั้นให้พาไป
อันนี้เราไม่ต้องกินอันนี้เหรอเราอยากกินอันนี้
ไปไม่ต้องกินไปไปไป
ไปค่ะไปค่ะ
เฮ้ยต้องเคาะดีๆนะมันอยู่ที่อารมณ์นะบอกไว้ก่อน
เหรอ
มีรหัสนะเว้ย
อ่า
เอางี้อย่างนี้ก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดุไหมอ่ะกลัวเลยเนี่ย
ดุไหมโอ้โหขึ้นอยู่กับกรณีนะ
อาต่อยดุไหม
ปกติเหรอเรียกว่าดุนะ
อืม
จริงๆดูว่าน่ารักมากฮะดูว่าน่ารักมากฮะ
อ่าไม่
เอ้ย แล้วทำไมปกติอ่ะ
ไม่ดุหรอก
ไม่ดูไม่ดู
เออแซวกันไปเรื่อยดูซิเอาไปไป
ไม่ดูแต่เป็นคนตั้งใจทำงานไง
แต่ใครก็ได้บอกนี่ประตูเปิดเข้าหรือเปิดออก
ไม่ดุ เปิดเปิดไปอย่างนี้ไง
เปิดเข้าสิ
เข้านะ
เออ
เออ อ้าว
อะต่อยครับ
อายา
อ้าวโอ
อาต่อย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อ่ะครับอันนี้น้องรถเมย์ครับ
รู้จักครับ
ผมรถบัสครับผมอ่ะ
ผมรถสิบล้อครับ
ตุ๊กตุ๊กครับผม
เออช่วยกรุณาไล่สามคนนี้ออก
ไล่ไม่ได้
แต่
นั่งลงนั่งลงจะมาไล่ทำไมตอนนี้นั่งลงนั่งลง
อาคะ อันนี้นี่นี่มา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 
นั่งลงก่อนฮะนั่งลงก่อนฮะ
นั่งนั่งลงนั่งลง
ใช่ไหมใช่ไหมนั่งอย่างนี้นะ
โอ้โห
อืม
ฮะ
นะฮะ
นั่งนั่งนั่ง
วันนี้เป็นเกียรติกับเรามากๆเดี๋ยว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 
มานั่งกับพี่ก็ได้มาเหอะไม่ต้องถึงขนาดนั้นเนี่ยเขาอยู่นานเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
เขารู้ว่าต้องทำยังไงเห็นไหม
พี่อยู่เป็นพี่อยู่เป็น
เราต้องนั่งข้างล่างอ๋อ
อาครับ
เดี๋ยวก่อนคำถามสำคัญก่อน
ครับว่า
รถเมย์มา
อ่ะ
แต่งงานแล้วเป็นไงบ้าง
เดี๋ยว
อา
เดี๋ยวบอก
อาถาม
แต่งไม่แต่งงานแล้วมัน
ก่อนนะ
work ไหม
เออดีไหมหน่อยดีไหมดีไหม
มันดีเปล่า
มันโอเคค่ะเอ๊ะทำไมดูวันนี้แบบว่า
มาพวกเราก็ลุ้นไงลุ้น
สุดท้าย
อะ
น่ะเราอยากรู้อ่ะ
ดีค่ะอาดีค่ะดี
เขาเป็นคนดีไหม
เขาเป็นคนดีค่ะ
แล้วเวลาเขาอยู่กับเราจริงๆมันเหมือนกันตอนที่เป็นแฟนกันหรือเปล่า
เหมือนเดิมเลยค่ะอา
โอ้เหมือนเดิมอย่าไปเอาโอ้เหมือนเดิมอย่าไปเอา
ทำไมครับอาทำไมครับทำไมครับ
เหมือนเดิมไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ๋
ต้องดีขึ้น
อ๋อต้อง
อ
และอาแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แย่ลง
ได้
อ้าวอาครับแย่ลงแล้วทำไมไม่เลิกล่ะครับ
โอ้ยยาก
ถามนิดนึงค่ะอาค่ะหลายคนอาจจะไม่รู้ก่อนที่อาจะมาทำพิธีกรอาทำอะไรมาก่อน
เป็นทนายความครับ
นี่ไง
เนี่ยเออ
แล้วอยู่ดีจับพลัดจับผลูหรือว่าตั้งใจมาเป็นพิธีกร
ชีวิตคุณเคยผิดพลาดบ้างไหมครับ
อ๋อหมายถึงผิดพลาดที่เป็นทนายความเหรอครับ
เป็นพิธีกร
ทำไมอ่ะ
เป็นทนายความก็ดีอยู่แล้ว
เป็นอะไรความก็ดีอยู่
แล้วแล้วอยู่ดีๆมาทำพิธีกรได้ไงคะ
ต้องไปโทษคนผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อลาวัลย์ชูพินิจครับ
อ๋อ
คุณต้นครับเป็นบุคคลซึ่งมีคุณค่าที่สุดและเป็นคนที่แบบมีคุณานุปการโอ้ผมพูดถึงเขาไม่ค่อยได้พูด
ต้น
ทำไมเธอทำไมอะ
ยังไง
น้ำตาจะไหล
อ๋อซาบซึ้งเหรอฮะ
คือเขาเอาตังค์ผมไปคือเขาเอาตังค์ผมไป
เราอะเราอะเราอะเอาตังค์เข้าไป
ผมเอาตังค์เข้าไปครับผมเอา
เราตามเข้ามา
ไม่ไม่ถ้าไม่มีพี่ต้นก็ไม่มีวันนี้หรอกครับพี่ต้นถ้าดูอยู่ให้รู้นะฮะว่า น้องพี่ต้นคนนี้คือต่อยเนี่ยอย่างนั้นตลอดเวลา
แล้วรายการที่พี่ต้นคุณต้นเชิญไปเป็นรายการไหนคะ
ไปคุยที่บริษัท พี่กรอครับ
อืม
แต่แต่ผมปฏิเสธนะครับผมไม่ได้รับนะครับผมบอกนี่ตลกว่ะเนี่ยฉันเป็นทนายความจะมาเชิญฉันไปด้วยบอกไม่เอาพี่ต้นผมไม่เอากลับบ้านกลับจริงๆแล้วไปบอกเมียบอกเนี่ยเธอดูสิตลกตลกอย่างนี้เมียบอกไม่เห็นตลกเลยคนอื่นเนี่ย โอกาสอย่างเงี้ยเขารอมาตลอดชีวิตเธอเนี่ยราชรถมาเกยแล้วไม่เอาแล้วเขาคือลาวันชูพินิจนะเขาคือ เจ เอส แอล นะเธอไม่เอา เรามองหน้าเมียเฮ้ยผู้หญิงอย่างนี้มีด้วยวะ เรานึกในใจนะแล้วเราก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าเราปฏิเสธไปแล้ว
ค่ะ
อีกเดือนหนึ่งพี่ต้นโทรมาอีกคุณเตภพมาหาพี่เถอะมาคุยกันอีกทีไปเลยครับไปเลยครับ
<laughs> รอบนี้ไปเลย
ไปเลยครับพอพี่ต้นยังไม่ทันอ้าปากเลยพี่ต้นครับตกลงครับ แล้วผมทำกับคู่คู่กับคุณวัฒนาสิทธิเวชคุณวัฒนาสวยจริงๆนะครับสวยที่สุดที่ผมเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาเลยไม่ว่าจะผิวไม่ว่าจะกริยามารยาทไม่ว่าจะอะไรก็ตามน่ารักมากแล้วทำคู่กับพี่ดีแล้วผมก็สามคนก็ทำงานร่วมกันมาครับผม
หลายปีไหมคะ
นานไหมครับอา
ปีปีเดียวครับผมเป็นพิธีกรพลิกล็อกปีเดียวแล้วก็ต่อมาก็เป็นคุณปัญญานิรันดร์กุลมาเป็นต่อ
ค่ะ
มาต่อต่อจากผมแล้วผมก็ไปทำอีกรายการหนึ่ง
ชื่อรายการอะไรครับ
ตอนนั้นชื่อรายการลาภติดเลข
นั่นแหละครับเป็นรายการที่ผมเจอคุณไตรภพลิมพัฒน์นะ
นี่ครับเขาเล่นครั้งแรก
อ๋อคุณเป็นทนายมาก่อนเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้เป็นทนายเขาเป็นนักล่ารางวัล
ใช่
เขาเป็นจริงๆนะครับเขาเล่นเกมโชว์ทุกเกมโชว์ในประเทศที่มี
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเขามีอาชีพ
แล้วเขามีไม่มีอาชีพคือล่าล่าเกมโชว์แล้วเขาได้เงินครั้งแรกก้อนแรกในชีวิตจากการที่มี
อาชีพนี้เลย
นี่
มีเนื้อมีตัวขึ้นมาเนี่ย
นี่รับรับติดเลข
เล่นเกมครับ
ของรายการคุณอาคะโอ้
ใช่ครับ
ผมยังเคยขอบคุณคุณต้นลาวันตลอดเวลานะว่า
ดูสิ
เออ
ถ้าเกิดไม่เปิดโอกาสให้คนทางบ้านมาเล่นเนี่ยผมก็คงไม่มีโอกาสมีตังค์เรียนหนังสืออันนี้พูดเรื่องจริง
ใช่นั่นเรื่องจริงแล้วคุณต้นพูดมาตลอดเวลาเลยฉันคิดผิดฉันคิดผิด
เพราะผมเข้ามา
แล้วพอหลังจากการที่มาเป็นพิธีกรปุ๊บ เริ่มมาเรื่อยๆเนี่ยอามีโอกาสได้ทำรายการของตัวเอง
คือทำอยู่กับ เจ เอส แอล ได้ประมาณหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็เลยออกมาทำรายการตัวเองคือรายการเอาไปเลย
ค่ะ สมัยก่อนกับเดี๋ยวนี้ในวงการพิธีกรหรือว่ารายการโทรทัศน์มันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะไหมคะ
โอ้โหแตกต่างกันฟ้ากับเหวแตกต่างกันมหาศาลมากๆแตกต่างเทคโนโลยีต่างๆสมัยก่อนเนี่ยถ้ามุดมาอย่างนี้ไม่ใช่กล้องแบบนี้ครับมันต้องตัวเบิ่มเทิมเลยนะยูเมติก
กล้องตัวใหญ่
นะอาเวลาจะถ่ายรายการอะไรทีเนี่ยนะโอ้โหมัน
เรื่องใหญ่ฮะใหญ่ไฟอย่างนี้ไม่มีทางอะครับไม่มีทาง
เรื่องใหญ่
เอาไม่อยู่กล้องเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่แต่ปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเวลาเราเห็นวิวัฒนาการเห็นคนต่างๆเนี่ยเวลาที่ผมนั่งอยู่ในรายการคนชอบถามผมเสมอเลยว่าทำไมครัวคุณต๋อยต้องมีพิธีกรทั้งสี่คน
ครับ
เป็นรายการรายการแรกเลยนะฮะรายการครัวรายการแรกของประเทศนี้ที่มีพิธีกรสี่คนซึ่งไม่ใช่พ่อครัวแม่ครัว
ค่ะ
หนึ่งนะครับหนึ่งสองทำไมต้องสี่คนมันไม่ยอมไปไงครับมันไม่ยอมไปไงครับ
ไม่ใช่
มันไม่
ไม่ใช่
มันไม่ยอมไปนะฮะผมผมทำคนเดียวก็ได้นะครับ
ท่านประธาน ท่านประธานใช้คำว่าเติมเต็ม
จริงๆจะให้ดีกว่านั้นต้องมีพิธีกรผู้หญิงค่ะอันนี้มีแต่ผู้ชายไม่ค่อยเติมเต็มเท่าไหร่
มัน มันไม่มันไม่ถูกต้องเลยครับควรจะเล่าไอ้สามคนนี้ออกไปเลยครับ
น้องรถเมย์พูดอะไรไม่ค่อยมีเหตุผล
อาครับอาครับหนูถามเอาพูดตรงๆนะตอนนั้นออกทีวีเลย
อืม
อาอามีหนูสามคนเนี่ย
อืม
ตอนนี้ค่าใช้จ่ายอา
อืม
ก็มากขึ้น
ใช่ครับ
ตังอาก็เหลือน้อยลง
ถูก
แล้วถ้าอาไล่หนูสามคนออกมีพิธีกรผู้หญิงคนเดียวอาจะเหลือเงินเยอะ
อืม
อาก็จะรวยรวยอาคิดดิอาใช้หมดเหรอ
วิธีการสอนของอาเวลาที่สอนการทำพิธีกรอ่ะอาสอนยังไง
ไม่ใช่ by heart คุณต้องใช้จิตวิญญาณก่อน ถ้าคุณมานั่งว่าคุณจะต้องทำโน่นทำนี่อ่ะผมพูดให้ฟังนะว่าพิธีกรผมต่างกันไงนวัดชอบตะโกนนวัดนี่จอมตะโกนเลยนะครับหนึ่งนวัดชอบตะโกนฟังดีๆนะฮะ
ฮะมา ครับ
อ้อเนี่ยนะครับชอบลอย
ชอบลอย
ลอยครับอัดรายการอยู่ไม่รู้ใจไปไหนลอย ส่วนไอ้นี่ไม่สนใจการงานครับ
กินอย่างเดียว
ไม่สนใจการงานถามว่าแล้วผมทำไมไม่ว่าผมไม่ว่าครับเขาตะโกนเพื่อให้ทุกคนรู้และ attention เขามีการตะโกนขึ้นมาเพื่อให้ทุกคน attention ฟังแล้วทุกอย่างมันจะเข้ารูปเข้ารอยสองไอ้นี่ลอยเขาต้องเป็นตัวลอยครับเพราะว่าถ้าเขาซิงแล้วจมเรื่องมันจะแคบมากเรื่องมันจะไม่มีความสุขไม่มีความสนุกอะไรเลยเขาจะต้องเป็นตัวลอยไว้ส่วนนี้ถ้าสนใจการงานเมื่อไหร่พังทันทีครับ <laughs> ด้วยเหตุผลเขาเป็นตลกครับ
อืม
เขาต้องรับอะไรสดๆต้องอะไรตลอดเวลาเขาผมไม่เคยว่าเขาเลยแม้แต่คำเดียวว่าเฮ้ยดูไอ้เทปก่อนดูไอ้นี้ก่อนเพราะถ้าเกิดเขาสนใจตลกมันจะมาจากไหน
เอาจริงๆแล้วสี่คนเนี่ยเอามาบอกเลยว่าแยกจากกันไม่ได้จริงๆแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจคือบางทีเราพูดอะไรไปนิดนึงขำๆอ่ะ ผู้นำอ่ะเอาไปต่อยอดเราเลยกลายมาเป็นครัวคุณต๋อยอ่ะ
ตั้งแต่แรกคืออยู่ด้วยกันมาเป็นแบบนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยครับ
โอ้เป็นสิบปีมั้งถ้าสมมติว่าตั้งแต่แรกนะ
อ๋อถ้าตั้งแต่แรกเป็นสิบปีครับแต่ว่าถ้ามุดเฉพาะของคุณต่อยนี่แปดปีแล้วเข้ามาแปดปี
แล้วเราก็ชอบชอบพี่ต่อยตอนเวลาที่แกตัดสินใจ last minute มักจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเสมอ
ถูกเสมอใช่
ดังนั้นวันนี้เหมาะมากขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะคุณอา อุตส่าห์ได้ก้าวเท้าเหยียบเข้ามาที่รายการ
แต่งงานแล้วมีความสุข
ค่ะไม่ใช่เรื่องนี้
ฟังน้องก่อนน้อง
โอ้ย
อุตส่าห์แบบว่ามาแล้วอ่ะเราอยากจะขึ้นไปยืนเป็นพิธีกรร่วมในรายการครัวคุณต๋อยได้ไหมคะ
จะทำอะไรหนูเอามามา เอาเอาเจ้าของรายการตอบเลยยังไง
อ่ะครับเขาแค่ขอร่วมครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอก
ขอแค่ครั้งเดียวนะ
ทำไมเราตัดช่องน้อยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่า ต้องสัญญาณก่อนว่าไม่ใช่มาแล้วเอาใครออกไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
สัญญากันก่อน
ไม่ได้นะ
คือให้มาผ่านๆได้นะ
แต่ที่ที่ที่ผมอึ้งเนี่ยผมดีใจมากเลยว่าอยู่ดีๆมีคุณรถเมย์มาขอร่วมเป็นพิธีกรผมดีใจจริงๆเอางี้ไหมคุณรถเมย์คุณออกจริงๆเลยนะไม่ใช่ออกแต่ในรายการคุณนะเปิด
อ่ามี
อ้าว
หัวหนึ่งเทปเลย ไปออกจริงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าดูรายการนี้แล้วเดี๋ยวช่วยดูรายการครัวคุณต่อยด้วยจะมีรถเมย์มาเป็นพิธีกรร่วมด้วย
อยู่ให้จบด้วยนะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่นิดเดียวแต่เอาตัวให้รอดกันแล้วกันเอาตัวให้รอดกันแล้วกัน
ค่ะ งั้นพักแป๊บหนึ่งขอเตรียมตัวก่อนเตรียมท้องเตรียมใจด้วยนะสักครู่เดียว
เฮ้ยเตรียมท้องเลยเหรอ
โอ๊ย
ไม่ใช่เตรียมท้อง
จะท้องจะท้องแล้วเหรอแต่งงานแล้วจะท้องอีก
จะท้องแล้วเหรอ รถเมย์
รถเมย์จะท้องครับ
ไม่ใช่ครับเตรียมท้องไว้กินอาหาร
เตรียมท้องไว้กินข้าว ไปพักแป๊บ
ไปไป
ช่วงหน้าพบกับเบื้องหลังการทำงานสุด exclusive ของอาต๋อยไตรภพจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ